อ่ะมาวันนี้หญิงเองนะคะ จะพามาดูการปรับสมดุลเซิร์ฟเวอร์ที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยนะคะ ว่ามีการปรับอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะเป็นการปรับในส่วนของ Spear of Longinus นะคะแบบเดิมการโจมตีแต่ละครั้งนะคะ จะลดเกราะ 60 หน่วย สูงสุด 4 ครั้ง นาน 5 วินาที ปรับใหม่นะคะ skill ติดตัวการโจมตีแต่ละครั้งจะลดเกราะ 6%ใน 5 วินาทีสูงสุด 4 ครั้ง cooldown 3 วินาที แล้วก็เพิ่มความสามารถใหม่บวก 60 เจาะเกราะกายภาพ ก็พูดง่ายๆว่าจากเจาะเกราะนะคะแบบหน่วยใช่ปะ6 4 24 นะคะ ก็ปรับใหม่เป็น 6% 6 4 24 เหมือนเดิม ไอเทมนี้นะคะอาจจะไปทับกันกับมุรามาสะนะคะ เพราะว่ามุรามาสะก็เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็ต้องรอดูนะคะว่ามันจะไปในทิศทางไหนเราก็ต้องมารอชม ในส่วนของ Frost Cape นะคะ ก็โดน nerf นะคะไอเทมนี้นะคะหลังจากใช้ skill การโจมตีปกติครั้งถัดไปนะคะ จะทำให้ศัตรูช้าลง 30%เป็นเวลา 4 วินาทีความเสียหายกายภาพนะคะ 150 ถึง 430 cooldown 3 วินาทีนะคะ ปรับใหม่ หลังจากใช้ skill นะคะ หากเราโจมตีศัตรูนะคะความเสียหายเท่าเดิม30%นะคะ แต่ว่าการโจมตีระยะไกลนะคะ จะมีผลต่อ carry มาก จะลดลงแค่ 20%เอง เป็นเวลา 0.5 เหมือนเดิม ความเสียหายกายภาพนะคะ ก็จาก 100 บวก 0.3 AD นะคะ cooldown 0.65 cooldown ไวขึ้นนะคะ แต่ว่าระยะเขาเรียกอะไรอะระยะการโจมตีของ carry ถ้าออก Frost Cape ชิ้นนี้อาจจะไม่คุ้มเลย ในส่วนของ Soaring Aura พี่หญิงว่าตัวนี้มันดีขึ้นนะ จากเดิมนะคะ บวก 140 พลังเวท บวก 1,050 พลังชีวิตสูงสุดนะคะ ปรับใหม่เป็นบวก 140 พลังเวท บวก 10%ลด cooldown นะคะลด cooldown นะแล้วก็บวก 600 HP นะคะ เฮ้ย แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่ passive นี่นะคะ แบบเดิมนะคะ ลดเกราะศัตรูลงนะคะ ภายใน 8 เมตรนะ 80 ถึง 150 นะคะ มันลดเกราะเวทนะคะ ปรับใหม่เป็นการโจมตีหรือการโจมตีปกติต่อศัตรูจะเพิ่มเจาะเกราะเวท 16 ถึง 30 หน่วยต่อฮีโร่แต่ละตัวด้วยนะ เพิ่มขึ้นตามเลเวลบวก 1 ซ้อนทับสูงสุดได้ 10 เอ้ย 18 stack อะไรล่ะ 8 stack นาน 3 วินาที อ่ะ แกถ้าคำนวณเล่นๆ สมมุติว่ามันเจาะเกราะ 16 ใช่ปะสูงสุด 8 อ่ะ 16 คูณ 8 ได้ 128 ได้เจาะเกราะมา 128 เลยนะแค่เวลแรก แล้วก็งงสุดๆ เลยกับ Evil Secret แม้อะไรจะ nerf ขนาดนั้นนะแบบเดิมนะคะ บวก 120 พลังเวท ปรับใหม่เป็นบวก 180 แต่ลบออกเลยไม่ว่าจะเป็นลด cooldown 10%หรือว่าบวกพลังชีวิตนะคะ อันนี้ก็ลบออกถือว่าไอเทมนี้แบบจะไม่เหมาะกับเวทเราเลย ซึ่งถ้าสมมุติใครที่ออกไอเทมนี้บอกได้เลยว่าใน patch หน้าจะไม่คุ้มเป็นอย่างมาก อ่ะ มาในส่วนของ Real Blessing นะคะ จากราคานะคะ 2,220 ปรับใหม่เป็น 2,050 นะคะ แต่ลบออกนะคะ เมื่อ HP ต่ำกว่า 40%จะสร้างเกราะ แต่ว่าบวก passive ใหม่นะคะ บวก 600 HP เพิ่มเข้ามาให้ แต่ว่าอีพวกเวทแวมไพร์อ่ะ มันก็บวกเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ลบออกแต่อย่างใดนะคะ ก็ปรับตามนี้เลย มาในส่วนของ Impeller นะคะ อันนี้ก็ปรับนะคะ ถือว่าเป็น buff เลยนะ จากราคา 1190 ปรับใหม่เป็น 900 นะคะ แบบเดิมบวก 90 พลังเวทนะคะ แต่ว่าลดพลังเวทลงมา 30 หน่วยนะคะ เหลือ 60 แต่ว่าบวก 5% ลด cooldown เข้ามาให้ ก็ถือว่าไอเทมนี้ดีนะ ราคาลดลงนะคะ แถมบวก cooldown เข้ามาให้ด้วย มาในส่วนของน้ำแข็ง Mark of Frost นะคะ ใช้ได้หลัง 5 นาที ปรับใหม่เป็นใช้ได้หลัง 4 นาทีนะคะ ไม่สามารถใช้แข่งได้อย่างต่อเนื่องกับ Arctic Orb นะคะ สมมุติว่าถ้าสมมุติเรามีแบบ Arctic Orb กับ Mark of Frost นะคะ ถ้าเรามีทั้ง 2 อย่างแล้วนะคะ แบบเดิมนะคะ ที่สมมุติถ้าเรากดปุ๊บเราสามารถแข่งได้อีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าสมมุติเรากด Mark of Frost เสร็จไปนะคะ cooldown จะเข้าสู่เป็นปกตินะคะ เราถึงจะใช้มา Arctic Orb ได้โอเคนะ Mark of Frost เสร็จเราค่อยจะใช้ Arctic Orb ได้เพราะว่ามันจะเข้าสู่ cooldown มาในส่วนของป่านะคะ แบบเดิมโจมตี monster ป่าแรงขึ้น 20%นะคะ เวลแรกนะคะ ได้รับ EXP 20%เมื่อสังหาร monster ป่าปรับใหม่นะคะ การโจมตีปกติหรือ skill นะคะ จะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติม 45ถึง115 นะคะ ทุกๆ 0.5 นาน 2 วินาที ได้รับทองเพิ่ม 20%และ XP เพิ่ม 20%เมื่อสังหาร monster ป่านะคะ เอฟเฟกต์นี้จะหมดลงเร็วขึ้นนะคะ หลังจาก 4 นาทีนะคะ ซึ่งแบบเดิมมัน 5 นาทีเนาะมันก็จะหมดไวขึ้น แต่ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันฟาร์มเร็วขึ้นพี่หญิงไปลองมาแล้ว เพราะว่ามันสร้างความเสียหายจริงต่อ monster ป่านะ ไม่ใช่กับศัตรูนะจ๊ะ มาในส่วนของตัดเลือดนะคะ ไอเทมชิ้นนี้ก็โดนปรับเช่นกันค่ะ แบบเดิมบวก 100 พลังโจมตี 10% ลด cooldown 180กับปรับใหม่เป็น 80 พลังโจมตีบวก 10%ลด cooldown บวก 800 HP นะคะ แต่ราคาลดลงนะคะ จาก 2,000 ปรับใหม่เป็น 1,900 ก็ลดลงมา 100 ถามว่าดีไหม ดีไหมจาก 180เกาะก็ถือว่าได้อยู่ก็ต้องรอกันนะคะว่าถ้าปรับมาถ้าเราลองเอาไปใช้อ่ะ มันจะได้หรือเปล่า เอาไปใช้จริงอ่ะ เราก็ต้องลองดู ก็รอให้มันปรับเข้าเซิร์ฟไทยนะจ๊ะ ในส่วนของ Broken Spear นะคะ อยู่ดีๆ GM ก็ปรับราคาลดลงสงสัยขายไม่ออกนะ ซึ่งในส่วนของ Broken Spear นะคะจาก 2020 ปรับใหม่เป็น 1,900 บาทนะคะ ก็ลดลงมาตั้ง 120 บาทดีนะจ๊ะแม่ ในส่วนของไอเทมป่าก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อันนี้นะคะ creep และ monster ป่าแรงขึ้น 100%ค่ะ แบบเดิมนะคะ มันแรงขึ้นแค่ 50 นะคะ มันก็ปรับใหม่เป็น 100%มันก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนั่นเอง ลากกันมาต่อๆยาวๆนะคะ ล้างนะคะ 3 ชิ้นนี้ปกติมันใช้ได้นะไม่ติด cooldown เพราะว่าถ้าสมมุติเราซื้ออะของเขาเรียกอะไรของล้างแทงใช่ปะถ้าสมมุติเรากดใช้แล้วเราล้างปุ๊บเรากดเปลี่ยนนะไปสายล้าง item เวทอย่างนี้มันจะไม่ติด cooldown โอเคนะถ้าเปลี่ยนสายไม่ติด cooldown จากนั้นนะคะ GM ก็ได้ทำการปรับใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสายใดๆนะคะมันก็จะทำการติด cooldown เหมือนเดิมมาในส่วนของ item ป่าก็ดีขึ้นค่ะแบบเดิมสร้างความเสียหาย800บวก60ต่อเลเวลนะคะปรับใหม่เป็น 1,350 บวก100ต่อเลเวลก็ spell ฟาร์มมันก็จะดีขึ้นประมาณนั้นแหละส่วนมากนะ patch หน้าเขาจะ buff ไปในส่วนของแบบของฟาร์มประมาณนั้นแหละ item mage ก็มีการปรับนิดหน่อยในส่วนของอันเลนนะคะ skill ติดตัวนะคะแบบเดิมอ่ะพี่หญิงพูดถึงแบบใหม่เลยดีกว่าสะสม8 stack ฟื้นฟูอ่ะพูดง่ายๆนางจะฟื้นฟู HP ได้แรงขึ้นแต่ว่าแบบเดิมอ่ะถ้าเราไม่โจมตีมันจะลด stack ทั้งหมดแต่แบบใหม่น่ะมันจะค่อยๆลด stack ประมาณนี้เลยค่ะอ่ะ skill ที่1นะคะง่ายๆเลยสามารถใช้คู่กับ skill 2และ skill 3ได้แล้วก็ skill ที่1นะคะจะไม่สามารถตีลมได้แล้วนะปกติอ่ะมันจะสามารถตีลมได้นะใน patch เดิมอ่ะที่ว่าแบบเราฟันอากาศแล้วก็จะได้ stack แต่แบบใหม่นะคะฟันอากาศไม่ได้ stack ประมาณนั้นแหละอ่ะในส่วน skill 2นะคะล็อกขาศัตรูปรับใหม่นะคะลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูนะ 99% นะคะเป็นเวลา 1.5 นะคะไม่รู้ว่ามันที่ในเซิร์ฟไต้หวันมันเขียน bug เป็น 99% หรือเปล่าอันนี้พี่หญิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ต้องรอดูเซิร์ฟไทยนะว่ามันจะ 99% หรือเปล่าเพราะว่าตัวเลขนี้อ่ะมันก็เคยเขียนผิดเช่นกันนะคะก่อนที่จะโดนแก้ประมาณนั้นค่ะในส่วนของแวนเวท skill ติดตัวแก้ bug เลยค่ะ skill สีเหลืองนะคะลูกดอกเหลือง stun นานไปจาก 0.5 เป็น 0.5 เพิ่มความสามารถใหม่นะคะเอาเข้าป่าก็ไม่ได้นะคะความเสียหายต่อ monster ป่าไม่ว่าจะเป็น skill การโจมตีต่างๆของแวนนะคะลดลง 50% skill ติดตัวเวลามันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อ่ะ 7% อันนี้มันก็ลดลงเหลือ 5% นะคะแต่ว่าเวลาก็จะนานขึ้นเมื่อครบ4 stack จะปล่อยอันนี้เขาเรียกอะไรกงจักรพิเศษออกมาแล้วก็แบบเดิมอ่ะหากเราตีลมใช่ปะกงจักรมันจะสามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะแต่แบบใหม่มันจะต้องโดนเขาเรียกอะไรวะมันจะต้องโดนก่อนโดนศัตรูหรือว่าสัตว์ป่าก่อนมันค่อยจะ reset เป็นสีใหม่ประมาณนี้ค่ะมาในส่วนของกงจักรสีแดงความเสียหายเวทเป็นกายภาพกงจักรสีน้ำเงินความเสียหายเวทก็เป็นกายภาพ skill 1ของแวนความเสียหายเวทก็เป็นกายภาพ skill 2ความเสียหายแวนเวทก็เป็นความเสียหายกายภาพ ในส่วน skill 3ความเสียหายแวนเวทก็เป็นความเสียหายกายภาพแถมเป็นความเสียหายที่ลดลงเยอะด้วยแถมความเร็วโจมตีก็ลดลงด้วยนะคะแบบเดิมนะคะมันจะเพิ่มความเร็วนัดละ8เลยนะถึง48นะคะปรับใหม่ใช้ ulti ได้รับ buff พิเศษนะคะ4 stack แค่นั้นในส่วนของน้องที่เราก็โดน buff เล็กน้อยค่ะที่ skill ติดตัวแล้วก็ความเสียหายกายภาพแค่นี้ค่ะประมาณนี้เลยนะคะที่โดนปรับโอเคค่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้อาจจะมีแบบแปลไม่ตรงตัวหรือว่าไม่ถูกยังไงหญิงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแต่หญิงตั้งใจแปลเต็มที่แล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า